ก็อยากตอบมากอันนี้ เพราะว่ามันมันมันอยู่ในใจมาโดยตลอดนะคะว่ามันมีงานหลายงานมากนะคะที่มันเป็นมันไม่ใช่งานแบบว่าวิลิสมาหราอะไรเลยเนาะงานที่แบบทำซ้ำๆทำอะไรซ้ำๆเนี่ยมันสามารถแทนด้วย เอ ไอ หรือ Automation ได้หมดเลยนะคะซึ่งปัญหาของแรงงานไทยเนี่ยทักษะแรงงานไทยเนี่ยมันเลวร้ายกว่าที่อาจารย์คิดเยอะมากนะคะต้องบอกว่า คนประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคนเนี่ยนะคะจบแค่วุฒิม.ต้นนะคะอาจารย์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดในประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคน
อยู่ในระบบประกันสังคมป่ะฮะยี่สิบกว่าล้านนี้
<laughs> อันนั้นก็อยู่ในประกันสังคมด้วยแล้วก็อยู่นอกระบบด้วยนะคะใน ยี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ยมีประมาณ สิบ ล้านคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปีแล้วแล้วทักษะที่ขาดเนี่ยเป็นทักษะที่ basic สุดๆอาจารย์จะงงว่าใช้เมาส์ไม่เป็น digital skill เนาะเปิดปิดคอมไม่ได้นะคะหรือแม้แต่ทักษะการอ่านง่ายๆอย่างเช่นสมมุติว่าเข้าโรงงานไปต้องอ่านคู่มือ manual ต่างๆอ่านแล้วจับใจความไม่ได้แบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยรับรองว่า เอ ไอ มาแทนได้หมดแน่นอนดังนั้น skill ขั้นพื้นฐานพวกนี้ต้องเริ่มปูใหม่คนพวกนี้เขาไม่ใช่ความผิดของเขาเลยที่เขาเรียนจบแค่ม.ต้นเพราะวันนั้นเนี่ยประเทศไทยต้องการแรงงานที่มี skill แค่นั้นนะแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ upskill ตัวเองขึ้นมาเลยนะคะถามว่าแล้ว re re ไปทางไหนนะคะแน่นอนว่า re ไปในที่ที่ เอ ไอ อาจจะทดแทนไม่ได้เช่นงาน craft งานทำมือ งานครีเอทีฟส่วนหนึ่งตอนนี้ เอ ไอ ก็ทำได้หมดแล้วนะคะแต่งเพลงวาดรูป หรือว่าเขียนนิยายอะไรเงี้ยนะคะอาจจะต้อง มี craft อย่างอื่นที่มันจะต้องใช้ ความรู้ความสามารถใช้มือผลิตของอะไรเงี้ยที่มันจะเสริมมูลค่าได้จากงานศิลปะพวกนี้มากขึ้นค่ะ
จริงๆ Reskill เนี่ยคุณไหมเคยพูดทีแล้วว่าคุณไหมอ่านหนังสือแห่งปีของ Financial Times เมื่อสองปีที่แล้วคือ Chip War
อาจารย์จำได้ด้วยใช่ค่ะ
ตัว ตัว เวียดนามเนี่ยคือเขา Reskill ไปที่ตัวอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เลยนะคือเมื่อก่อนเขาไม่มีวิศวกรเยอะขนาดนั้นแล้วเขาผลิตขึ้นมา
ค่ะจริงๆ ค่ะสำหรับเราเองเนี่ยนาโนชิปรับรองไม่มีทางทำได้แต่ power chip นะตัวที่มันจะใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานพลังงานสะอาดเป็นต้นเนี่ยเรายังสามารถยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ผลิตชิปตั้งแต่ต้นน้ำได้แน่นอนว่า reskill ไปทางนั้นได้แน่นอนนะคะไม่ใช่แต่ไม่ใช่การประกาศเพียงแค่ว่า ผลิต ทักษะอบรมทักษะ แปดหมื่น คนไม่ใช่แต่ว่ามันต้องมีแผนการที่ชัดเจนว่าจะ reskill จากใคร ไปแล้วไปที่ทักษะเหล่านั้นค่ะ